สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับโรเจอร์สตูดิโออีกแล้วนะครับ วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็วันนี้พวกเราก็จะเจอกับพี่มิกก่อนนะครับ ดาราชื่อดังครับ ไม่ใช่แล้วครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมา ล้วงลูกนกครับ ลูกนกกรีนชีคของเรานะครับ เป็นลูกนกโรเจอร์นั่นเองเนาะโรเจอร์ก็คือเจ้าของช่อง ครับผมอย่างแรก ก่อนเราจะล้วงเราก็ต้องมีนะครับ ตะกร้าในการใส่ลูกนกนะครับ ก็ในตะกร้าก็จะมีนี่นะครับ เป็น ตะข่ายหรือตะแกรงครับในการรอง เราจะใส่ขี้เลื่อยหรือว่าก้านปอลงไปก่อนนะครับ เป็นการเพื่อเป็นการดูดซึม ขี้นกนั่นเองครับ แล้วก็ใส่ ตะข่ายทับไปนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้นกจิกกินขี้เลื่อยนะครับนะครับ ผมเราใส่ให้ดู ก็อันนี้เราไม่มีตุงไม่มีตัดนะครับ เรา ถ่ายแบบเรียวๆเลยครับ ตัดครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่ก้านปอก่อนครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับขี้เลื่อยก้านปอ แต่ถ้าใส่ ที่ไม่ใช่ใส่ใจครับ ผมใส่เคยใส่ใจแล้วครับ ผมไม่ได้อะไรเลย อ่า นี่ครับ เราใส่พอสมควรเนาะ นี่ครับ ผมใส่ประมาณนี้เนาะแต่ละบ้านไม่เท่ากันนี่ แล้วผมจะลองด้วยนี่ด้วย นี่ครับ ทุกคน แล้วแต่บ้านนะใครไม่ใส่ก็แล้วแต่ ครับ เราปิดครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วเราจะไป กรงนกกันต่อเลยครับผมนะครับถือ นี่นะครับ นี่ครับ เราถึงกรงนกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดจริง เดี๋ยวเปิดกรงกันครับ อันนี้ประตูอัตโนมัติ ประตูเปิดตีตีโอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับก็จะมีนก นี่เลิฟเบิร์ดครับ นกวัยรุ่นอยู่ครับ นี่จะเป็นพ่อแม่ของ เลิฟเบิร์ดเป็นเลิฟเบิร์ดก็เดี๋ยวจะให้ดูไข่กันครับ ก็โอ้ กำลังเข้ารังครับก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไข่เร็วๆนี้ไหมก็รอติดตามครับ นี่มาถึงแล้วครับกรงของโรเจอร์ครับมาครับ เราจะล้วงลูกเอาสีก่อน นี่ครับ ก่อนอื่นนี่ครับนี่เป็นโรเจอร์ครับตัวเมียครับก่อนอื่นเราก่อนเราจะเปิดเนาะเราก็ต้องเคาะบอกพ่อแม่เขาก่อนแต่เสียงดังขนาดนี้มันน่าจะรู้แล้วครับ เขาไม่ออกนะครับ มันอันตรายกับเรานะครับ ไม่งั้นมันจะจิกมือเราครับ เดี๋ยวเราต้อง มีการล่อเขาก่อนครับ มามามาออกมาเร็ว อ่ะอ่ะ เราต้องเรียกเขาก่อนครับ ไม่รู้เขาจะออกไหม นะครับ รอสักพักครับ แอบดูเขาก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เปิดแล้วนะครับ มันไม่ออกนะครับ พ่อแม่ดุมากครับ ครับผม ดูสิครับ ไปไปไป ไปครับ ขึ้นขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปด้านบนครับ เด็กๆ เด็กๆขึ้นไป ขึ้นไป มันมันจะจิกผมเลยนะครับ ไปไปขึ้นไป ไปขึ้นไป ขึ้นไป เจอขึ้นไป เจอขึ้นก่อน โอ้โห ไม่ขึ้นเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยว ครับขึ้นมาครับ ไปไปไป ครับนี่นะครับเราไปไปไปตัวนี้ไปตัวนี้ไป เราได้แล้วครับ โอ้นี่ครับแข็งแรงโอ้โหไม่มีอาหารในกระเพาะเลยครับทุกคน นี่ครับ ก็ เราก็ยังไม่ทราบสีเนาะ เดี๋ยวขอไฟครับในแฟลชเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ต้อง ต้องเอาลูกออกแล้ว ครับก็ นะครับ ก่อนนะครับ ตอนนี้เอาลูกออกแล้วนะครับ
มันลูกมัน
เราก็ต้องปิดไว้ครับ นี่ครับลูกมันครับได้แล้วเราก็ปิดไว้ก่อนครับ
อุ้ยลูก ไหนไปแล้ว
ครับตอนนี้ก็นะครับเราก็ล้วงนกออกมาแล้วนะครับนี่นะครับเป็นลูกโรเจอร์ครับผม สายพันธุ์กรีนชีคเนาะจะไม่ทราบสี ก็ตอนนี้น้องเขาไม่มีอาหารเลย ก็เดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการ ป้อนอาหารครับ แต่ระหว่างป้อนเราจะ เราก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะนี่ครับตู้กก ดี วาย ครับโฟเปิดตู้กกนะครับ เราจะเก็บน้องไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเอาออกจากอุณหภูมิพ่อแม่นะครับเราก็ต้องกกไฟนะครับเพราะอากาศเริ่มหนาวแล้วด้วย เอ่อขออภัยครับเดี๋ยวเรา ใส่ในนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้กัน กันไฟให้น้องด้วยกันแสง นี่ครับตู้กกของเราครับก็ปิดเลยครับ เสียบไฟเลยครับ เสียบไฟเลย
นี่เหมือนเหมือนเหมือนคนละ
เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์เลยด้านล่าง
คนละทางนะ นี่
นี่นะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยครับก็ตอนนี้อุณหภูมิยังไม่ติดนะครับก็รอสักพักครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ